ภาพรวมการท่องเที่ยวของไทยดีขึ้นตามลำดับ นับตั้งแต่เปิดประเทศเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยคาดว่าภายในปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่า สองแสน คนนายธนากรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สั่งการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินนโยบายตามแผนพลิกโฉมประเทศด้านการท่องเที่ยวโดยปรับยุทธศาสตร์เน้นการท่องเที่ยวคุณภาพและความยั่งยืนภายใต้แผน สาม อาร์ ประกอบด้วย Reopen Recover และ Resilient ช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ การส่งเสริมการท่องเที่ยวไปสู่การท่องเที่ยวเชิงคุณภาพและความยั่งยืน นอกจากนี้ยังเตรียมเปิดจังหวัดที่มีชายแดนที่ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ หลังจากมาเลเซีย เมียนมา ลาว และกัมพูชาได้ปรับมาตรการด้านการเดินทางเข้าออกประเทศ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคาดการณ์ว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาประเทศไทยประมาณ แปดถึงสิบห้า ล้านคน สร้างรายได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำการเดินหน้าเปิดประเทศต้องผ่านมาตรการควบคุมที่รัดกุมและเอื้อให้มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจได้ สำหรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่าการจัดกิจกรรมกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ภายใต้ชื่องาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสอง เป็นการพลิกโฉมประเทศไทยสู่ปีใหม่เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีโดยจะเป็นการจัดงานใน ห้า พื้นที่หลักได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดระยอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และจังหวัดภูเก็ต และในพื้นที่อื่นๆ รวมอีก สี่สิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศ การจัดงานปีใหม่นี้ยังคงอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ดังนั้นมาตรการด้านสาธารณสุขยังคงเป็นไปอย่างเข้มงวดตามมติของสบค
ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดการระบาดในช่วงเทศกาลปีใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางการเคลื่อนย้ายข้ามจังหวัดการรวมตัวความหนาแน่นต่างๆรวมทั้งการบริโภคสุราแอลกอฮอล์นั้นที่สำคัญที่สุดคือต้องไม่ประมาทขอให้ปฏิบัติตามมาตรการของรัฐโดยเข้มข้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้เดินทางท่องเที่ยวเองหรือในส่วนของผู้ประกอบการเองเราอยากจะฉลองปีใหม่ด้วยความสุขแล้วก็ไม่อยากจะต้องกลับมาที่จะต้องอยู่บ้านกันเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับดังนั้นเป็นการเที่ยววิถีใหม่นะครับปลอดภัยทั้งผู้เที่ยวและปลอดภัยทั้งผู้ประกอบการ
สำหรับการอำนวยความสะดวกประชาชนด้านการเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ บริษัทขนส่งจำกัด หรือบขส.คาดว่าจะมีผู้โดยสารใช้บริการเพิ่มขึ้นจากเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประมาณร้อยละสามสิบ จึงวางแผนจัดเตรียมรถไว้แล้ว โดยขาไประหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ เฉลี่ยวันละ หกหมื่น คัน ใช้รถโดยสารทั้งรถบขส.รถร่วม รถตู้เฉลี่ยวันละ สี่พันเจ็ดร้อย เที่ยว ส่วนขากลับระหว่างวันที่ สองถึงสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่ามีผู้โดยสารใช้บริการเฉลี่ยวันละ ห้าหมื่น คน ใช้รถโดยสารประมาณ สี่พันห้าร้อย เที่ยว วาสนาตระเกตรายงาน